โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆถึงจนวันตาย
ถ้าเราสองคนคู่กันจริงๆอะ โชคชะตาจะพาให้เรามาเจอกันอีกทีแน่นอน
ฉันขอได้ไหม
นี่ฉันกลับมาไม่ดีใจเหรอ
ขอกอด คิดถึงมากๆเลยเหรอ
คิดถึงมาก
เสน่ห์แรงเนาะ
ถ้าอีฟบอกว่าเขาคนนั้นคือ destiny ของอีฟอะและถ้าพี่บอกว่าอีฟก็คือ destiny ของพี่เหมือนกันล่ะ อีฟจะว่ายังไง
เราว่าที่เธอเปลี่ยนไปอะนะ เพราะเธอมีคนอื่นนะเว้ย
ที่ฉันไม่เหมือนเดิมอะ ก็เพราะนายไง